กันบ่ได้เลย ไม่กระสอบ โอ้ยกบหน้า อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆพูดอะมันไข่ออกเลยทั้งกบทั้งอึ่งเท่บ่ทัน โอ้ย ตัวงามๆใหญ่ๆเลยพูดนะ อ๋อ โจกบานนี่โจก เท่ละกันยุ้มกัน โอ้ โลละ500เบิ่งพี่น้อง มาแตะเช้ามาแตะเช้าก็มีแตะเช้าคือเก่าฝนตกแห้งหลาย อึ่ง <laughs> โอ้ ถุงเท่าไหร่ล่ะพ่อนะ
ถุงละ100
โอ้ย130
ว่าอยู่หั่น100นั่นน่ะ100เด้อ
โอ้อึ่งบ้านเฮามื้อขึ้นนี่แม่นบ่เนี่ยฝนแห้งๆนี่โอ้ย
บ่แพงขายอยู่
เบิ่งเด้อ โอ้ยถุงเท่าไหร่ก็ครับนี่
ถุงละ130
อันนั้นมันอึ่งหยังอันแดงๆ
ตัวนี้อึ่งแดง
อึ่งแดงอึ่งไข่
ปนกัน
ปนกันแล้วก็ไปไต่มาพุ่นนะ เฮ้ย อึ่งมื้อขึ้นนี่แล้วเนาะฝนตกแห้งหลาย เออ
ถ่ายคลิปลงคลิปเลย
แม่น ถุงเท่าไหร่นะครับเนี่ย ถุงละ100
ไข่อยู่บ่
มันก็สิไข่แน่บ่ไข่แน่มันอันนี้มีอึ่งแดงนำตัวแม่ นี่ถุงละ100
ไข่นี่แต่ว่าอึ่งหน่อยนี่ไข่นี่
อันนี้เพิ่นเอิ้นอึ่งหยังครับแดงๆอึ่งบักแดงอึ่งหวายมันเป็นจังได๋ซั่นแม่
อึ่งหวายก็ตัวละหลาย
ตัวละหลายโอ้ถุงละ100นั่นมันไข่เด้อตัวใหญ่ๆน่ะเนาะฝนมันตกมื้อขึ้นมันแล้วนั่นพุ่นน่ะ เออ พูดกำลังเอาขึ้นมา ฝนตกมันละมาแล้วอึ่งออกอึ่งออก พูดเห็นว่าเอาขึ้นมาบ่ทันได้ฮอดอยู่ พูดมาแล้วมาแล้วแล้วว่า โอ้ปลาคอบืน ฝนตกปลาคอบืนวะน่ะ นะครับแม่งกินนู่นแล้วก็มี เบิ่งแหน่กินนู่นโอ้ย ฝนซ่อน เจ้าหุ่มเอืองแล้ว ฝนตกแข้งหลายพี่น้องมื้อคืนนี่โอ้ย อึ่งนี่ล่ะเราอะ
เอามาให้อีเมีย
คุณนะ เบิดแล้ว งัดออกมาเบิดแล้วแล้ววะ 103เหมือนนั่นเนี่ยมันไข่อยู่เลยเนี่ยครับ
ไข่
มันไข่ปนกันแม่นครับ อึ่งบ้านเฮาฝนมันตกแฮงหลายมื้อคืน คุณนะ เอ้ย ครับ
130
เราตะว่างลงคนหุ่ม
เดี๋ยวสิทอนให้ใหม่
<laughs> คือคักขนาด เดี๋ยวจังเบิ่งอีก เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นมาอีก ถ้าเบิ่งก่อน เขียดโม่ก็มี
อึ่งยังตัวแดงๆ
อึ่งแดงเพิ่นว่า
แดง
ต้มแซ่บได้เปื่อยไวๆ อึ่งแดง โอ้โห ก็ได้หลายเถอะ 100 หนึ่ง โอ้ ไปไต่มื้อคืนนี่บ่ครับ อึ่งบ้านเฮาเนาะ มันก็แซ่บอยู่แม่นบ่ครับ ตัวน้อยๆ
มันจังมันเปื่อยไว
ครับ โทรถามลาวเบิ่งดู
แล้วแต่ผู้มักดอก
อึ่งบักแดง เขียดโม่ลาวก็ได้
บ่ บ่
เหี้ย โอ้ เออ
เอามาใหม่ดิ
อึ่ง อีปูนาก็ได้ อึ่งก็ได้ พุ้นน่ะ อึ่ง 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 บุกตลาดแล้ว ฝนตกแฮงหลายมื้อคืนนี่ แฮงที่สุดของปีนี้เลยแหละครับ ซุปีซุมื้อพอลิ่นๆ ตามื้อคืนนี่แฮงหลายครับ
แม่ว่าอึ่งเห่า คือว่าซื้อมาก่อน
แล้วแต่มันไข่บ่ไข่ก็ซ่างบ่ เออ เบิ่งโลด
อันนี้ก็อึ่งเห่าเลยนะเนี่ย อันนั้นคืออีหยังหั่นน่ะ อึ่งหยังหั่นน่ะ เอาแล้ว
<laughs> เท่าใดนั่นครับ อึ่งอะนะ ส่ำกันบ่ เหลือไข่พุ่น เราใส่กระเป๋าเลย เราใส่กระเป๋าเลย แต่มันเต้นออกก็ออกอยู่ในกระเป๋าเรานี่แหละ หุ่มอึ่ง หุ่มอึ่ง พุ่น อุ้ย ยังไงน่ะ อุ้ย กบนา ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ มันไข่ออกเลย ทั้งกบทั้งอึ่ง ทั้งนั้นมันเขียดบ่ครับ ทั้งอึ่ง โอ้ย ไปไต่มันขึ้นเลยบางนะพี่น้อง พุ่นน่ะ นำเราไปแล้ววะ นำไปเบิ่งพุ่นน่ะ มันไข่เต็มกับไอ้ตะถุงแยงเราเลย กบ <laughs> กบนามีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย วะ
เท่าใดหั่นเพิ่ง
<laughs> พู้นน่ะเผิ้ง
150
เผิ้งเราก็มี เราค้าขายอึ่งอยู่แล้วว่ะ เผิ้งแล้วบ่ได้เอาออก โอ้ย เท่าใดก่อนเนี่ย
หัวหน้ามันใหญ่
ถุงละ 130 ครับ มันก็ไข่แหน่บ่ไข่แหน่ปนกันครับ อึ่งบ้านเฮา โอ้ย บ้านผู้ใด <laughs> ผู้ใดเพิ่นไปหาเลาะ
ต้นน้ำเจ้านั่นเดียว ต้นมันใหญ่
แม่นคืออยู่ อันนั้นล่ะ อันนั้นล่ะ
กินได้ยังไงกิน
พี่ ตังเฮียครับ
ตอนนั้นมันกลับรถมายังวะ
ไป ย่างไปพุ้นอีก เขาเจ้ากำลังขนลงคือกัน <laughs> ถุงละ 100 ถุงละ 130 อึ่งบ้านเฮาฝนตกแฮงมื้อคืน หลายขนาดครับ เบิดแหละคราวเดียว มันกำลังเอาลง เอาตะวางลงแล้วครับ ย่างไปเบิ่งทางหน้าเรื่อยๆ พี่น้อง กำลังเอามาเรื่อยๆ เอามาเรื่อยๆ นะ ไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ คนก็บ่ทันมาหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ฝนมันก็เช้าตกเบิ่งหนึ่งหั่นนี่ ตกลิ่นๆ ลิ่นๆ ย่างเบิ่งเรื่อยๆ ครับ นี่เบิ่งนำพวกแม่อยู่ฮ่มขามนี่ แต่เก่าลาวสิเอามาใหม่ๆ ขึ้นใหม่ๆ เขาเจ้าบ่ทันมาอยู่ เอามาเช้าโพด เอามาเช้าเกินไป <laughs> ตั๊กแตน ก็หลาย มีหลายราคาพุ้นน่ะ เขียดก็มีเด้อของเรา พุ้น ฮ้องอยู่ในถุงพุ้นน่ะ ก็บอกตัวว่ามันเลาะเบิ่งก่อนมันหลาย <laughs> เห็นก็ฟ้าวซื้อโลด พุ้นถุงใหญ่ เอ้ย โลหนึ่ง
ไข่ค่ะ อึ่งไข่ อึ่งบ้านเฮา อึ่งบ้านเฮามีถุงใหญ่เลยค่ะเด้อ 120 120 อึ่งค่ะ อึ่งหยัง อึ่งยางนำเจ้า ยางบ่มีพยาธิเนี่ย
โอ้
ถุงเท่าใดอึ่งยาง
เจ้าคือกัน
อีแม่สิมาสั่งอึ่งยางเลยเนาะ
แม่ลาวว่าอึ่งเผาแม่นบ่ แล้วเฮ็ดเป็นถุง ย่างต่อ ย่างต่อ หอยบักหอย พุ้น ถ้าถือกบอยู่พุ้น มาพ้อทีมงาน ไม่อย่างตื่นสวยยังไปไต่อึ่งบ่ขึ้น <laughs> บ่าวต้นกล้าครับผม
เมื่อคืนนี่
ข้างหลังหุ้มกันอยู่
บ่ได้ไปไต่หยัง
กะกระดาษทางพุ้นมีหยังอยู่บ่
นี่พญากบกันอยู่หั่น
กบนาน่ะบ่เห็นเราหิ้วมาหั่น
กบนา
ไปปะ ไปทางไปก่อน ไปเบิ่งกบนาก่อนแล้ววะ หนุ่มต้นกล้า วิถีบ้านนา บายต้นกล้าครับ เพิ่นว่าเขาเจ้าญาติกบกันอยู่ทางพี้แหละแล้ววะ จักทางใดบ่พี่น้องเอ้ย มันต้องถ่ายสวยจักหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ทันได้พอ 6 โมงอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันแจ้งไว ตอนนี้ตี 5 กว่า ก็เกือบ 6 โมงแล้วล่ะ ขย่างมึงจักหน่อย บ่มี ไปก่อน นั่นน่ะ แม่น บ่มีแท้แถวนี้ นะ โอ้ย กบนาบ้านเฮาก็คักเลยแหละ เบิ่งนะ ไข่เต็มท้อง ไข่เต็มแยงอยู่ เราก็เอามาใหม่ๆ ไต่มามื้อคืนเนี่ย กบนาของแท้เลยเด้อพี่น้องเบิ่งนะ
กำลังมอดแบตแล้วก็มา
พอมันแจ้งแล้วก็ ทันได้มอดบ่ผู้ผมว่ามาก่อน <laughs> พุ้น อบอบอบอยู่เลยพุ้น เทิงกบเทิงอึ่ง กุ้งสดก็มีนะครับเด้อพุ้นนะ กุ้งฝอยหน่อย พอดีก้อยเลย นี่ก็มาใหม่ๆ คือกัน 20 บาท 20 บาทของแม่เรา กุ้งฝอยหน่อย 20 หน้า 20 หลัง <laughs> 20 หน้า 20 หลังเลยแล้ว โอ้ ฝนตกจื้นแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อย่างไปนำกันพุ้นนะของเรา นะครับ เป็นขาเฮา
ไปซื้อไปครับ
สินค้า มักหอย ครับ เดี๋ยวเรากิน บรรยากาศมันได้เนาะ บรรยากาศมันได้ <laughs> เออนะ อึ่งเรา แม่ไข่โลเท่าไหร่ล่ะครับพี่ 450 เด้อครับเด้อ แม่ไข่ ไข่อุ้งปุ้ง นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นอึ่งหวายเด้อเนาะครับ อึ่งหวายก็มีนะครับ กบเราก็มี ผักมีสี่ใบแล้ว โอ้ย หลายเด้อครับเด้อ โอ้ย ปลาเรา แมงจีนูน กบ เขียด เบิ่งนำกันครับ บรรยากาศคึกคักหลายครับผม บรรยากาศบ้านเฮา ทางเลาะไปพุ้นละ พุ้นน่ะ เฮือเสียวเป็นมัด มัดละ 40 บาทหนึ่ง <laughs> เอาจักกำมันสองกำ
มีได้มันบ่
กำละ 10 บาท บักงามหนึ่ง ผักแม่เราพี่น้องเอ้ย บัวผักชีพุ้นน่ะ ครับ มันเสียงหยังน้อบัดนี้ ฮ้องโอบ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 อยู่พุ้น <laughs>
บ่ได้นะ
ใส่อึ่งหลายคือบ่มีอึ่ง
บ่ขายอึ่ง
<laughs> พุ้นไหม มันซ่อนปลาเรา มื้อนี้ปลาหลายอีหลี
ปลายอน 150 อันนี้แม่นปลาหยังก่อนนี่ ปลาหูแต้มบ่ ปลาหูแต้ม
จับ
เดี๋ยวเราเอาแต้มดำๆ นี่นะเก่งใช่บ่
ใส่
อันนี้นะ ดำๆ นั่นน่ะ บ่แม่นข่อยเด้ นี่ อันนี้
ปลาหูดำที่ว่านั่นบ่
ดำอยู่แล้ว
ปลาหางดำนั่นบ่ อีหยังก่อน <laughs> อู้ แต่ว่ามื้อนี้ปลาแม่เราหลายเด้อครับเด้อ อลังการเลยมื้อนี้ โอ้ย จัดเต็มเลยปลาเรา ร้านแม่ร่อนเด้อครับเด้อ จัดเต็มขนาดเลย มันเสียงอีหยังล่ะ คืออืออ่างอืออ่างเต็มอยู่ นำเสียงมา ว้าย พูด อยู่ในสอบ <laughs> ท่านไหนมีเวลาเท ฟังเสียงไปก่อนพี่น้องเลย แม่นเด้อเนี่ย นี่ก็แม่นเด้อเนี่ย โอ้ย ท่านไหนมีเวลาเทดอก ขนปลาก่อน ฟังเสียงมันฮ้องไปก่อน <laughs> ฟังเสียงฮ้องไปก่อน <laughs> ขนปลาลงมาตั้งแล้ว โคน ร้านแม่น้อมครับ อึ่งเล่า หนึ่ง สอง สาม ห้า หกสอบมื้อนี้ แต่ว่าเราขอเวลาขนปลาลงจากรถก่อน ฮ้องกันสนั่นเลย ทั้งหน่อไม้ ทั้งกล้วย คักขนาด เดี๋ยวก็จังมาเบิ่งครับ ให้เพิ่นขนของลงก่อน ตอนนี้ฟังเสียงอึ่งฮ้อง เดี๋ยวเบิ่งทางพุ้นก่อน ก็กำลังย้ายลง กบเขียดอึ่งคือเก่า ของกะมา ก็ได้ย้ายอยู่ <laughs> เออ เรา พี่น้อง หาซื้อผักชีลาว ชีลาวไปใส่หมกกบ ได้หมกกบนามา เออ นั่นล่ะ เออ ผักชีลาวนั่นล่ะ หอมๆ ไปใส่ พี่น้อง เอาจักสองกำ เออ ชีลาวไปใส่สองกำ ผักงามงาม ช่วงนี้ผักก็ถืกฝน โอ้ พุ้นมันเขาเจ้ามาใหม่คือมาเก่า คนคือหุ่มอีกแล้วพุ้นนะ เดี๋ยวพี่น้อง ย่างเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งกันนะ ว่าแม่นเขาเจ้ามาใหม่บ่ คนคือหลายแต่พุ้นนะ ว่าแม่นอึ่งมาใหม่บ่จัก พี่น้อง เขาเจ้าเอามาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเขาจะง้อไปเบิ่งทางแม่น้อม แม่น้อมเพิ่นกำลังนั่นอยู่ เอามาใหม่อีก กำลังเอาลง คนกำลังเริ่มมาหลายครับ โอ้ เราแม่เป้งของเรา แม่เป้งกับไข่มดแดง คนอื่น คนมาหลายครับ เอาพี่น้อง ไปเบิ่งร้านแม่น้อมต่อครับ เพิ่นกำลังย้ายของแล้ว ไปเฮา โอ้ โอ้ ว่า มีหอดเห็ดเผาะ โอ้ ฮ้องอยู่ในสอบพุ้นนะ <laughs> ท่านมีเวลาเทอยู่อึ่ง ฟังเสียงมันฮ้องก่อน <laughs> ฮ้องก็ขนปลาแล้ว แม่แล้วฮ้องก็มา โอ้ อ่อนสอด นำเสียงมาแล้วว่าพุ้นนะ ฮ้องโอบโอบ ปลากับพ่อปลา ร้านแม่น้อมครับ ร้านแม่น้อม แม่นบ่ได้เด้อ ได้กระสอบ ครับ <laughs> ฟังเสียงมันฮ้องก่อน แม่ค้ากำลังมาครับ ลูกค้าก็กำลังหุ่ม <coughs> ฟังเสียงอึ่งมาก่อน พุ่นปลา เอาว่านะ <laughs> แล้วบ่มีเวลาเทอึ่งเลย ร้านแม่น้อมครับ ปลาโขง แม่น้อมปลาสด เดี๋ยวได้อึ่งหลายคือกันพุ้นนะ ห้าหกสอบครับ แม่นแน่นี่ แน่นี่ ต้องไกล โอ้ คักขนาดนะครับ แม่นหยังซั่นแม่นี่ อึ่งคือกันบ่ ฮะ โอ้ ไก่ ว่าเป็นสอบอึ่ง ถุงไก่แล้วอะ พุ้นน่ะ อึ่ง ฮ้องอยู่ทางพุ้น พุ้น สี่ห้ากระสอบวางอยู่พุ้น ลาวบ่ทันมีเวลา ขายไก่บ้านลาว กะละมังก็มาตั้งแล้ว บ่มีเวลาเทเลย ฮ้องเอื้องๆ อยู่ คนหุม คนหวม ออนซอนลาว ปลาลาวพุ้นน่ะ คนหุม คนหวม <laughs> คนหุมตาซื้อปลาตาซื้ออึ่ง ฮ้องอยู่พุ้น ก็ได้เทอยู่ ทันมีเวลาเอามาเท เทบ่ทัน ตัวงามๆ ใหญ่ๆ เลย อ๋อ จกบาดนี้จก เทแล้วกันหยุมกัน โอ้ โลละ 500 550 ซ้ำแล้ว แม่ไก่ เศร้าว่าซั่นแม่เรามา โอ้โห อึ่ง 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 คนลุ่มอึ่งแล้วแล้วพุ่น ว่าแต่เทลง คักขนาด พอได้ยังละบัดนี้ หน่อไม้ อึ่ง อึ่ง
มา มันเอาไปไว้ดอก คือใส่
เทลง ปลา เขาปลา โอึ่ง
สั่งให้แน่
450 นะครับ อึ่ง โลละ 450 โล 200 บ่ไข่แล้วว่ะ อันนี้โล 450 อึ่งไข่ ยุ้มกัน ยุ้มกัน
โลจะได้อึ่งนั่น 450 450
โอ้ สอน 450 บาท โลละ 450 450 แม่นไข่ อึ่งไข่เพิ่นว่า ปานแจกฟรี หยุมเอา หยุมเอา เฮ้ย คาวเดียวเบิดว่าละเท่
มาให้แน่
เบิดละ เทเต็มกะละมังแป๊บเดียว 450 เป็นไงพี่น้อง คนหุ่มเรา โอ้ย เช้านี้พี่น้อง บรรยากาศสีสันตลาดเช้าบ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐบ้านเฮา คึกคักครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อคืนฝนตกแฮง ฝนตกหนัก อึ่งมาหลายครับ ส่วนมากก็จะเป็นอึ่งบ้านเฮาครับมื้อนี้ คนหุ่มอึ่ง คนหุ่มอึ่ง เอาครับ อาหารการกิน อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาครับผม คักขนาดเลย ไข่เบิดสุดโตแล้ววะ ปลา หน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้ก็งามๆ เลยครับ
แกงได้บ่ แกงได้
เบิดละกะละมังหนึ่งเทลง นี่ สี่โตเท่าไหร่ก่อน สี่โต 200 เออ แล้วเด็กสี่โตแล้วอะ โอ้ เออ เลือกอึ่ง เลือกอึ่งครับผม โอ้ สีสันบรรยากาศคึกคักขนาดครับผม ตลาดนัดบ้านนาเจริญ อ้าว เว้าผิดอีกแล้ว ตลาดนัดบ้านหัวนา หลงมื้อหลงเว็นครับผม ตลาดเช้าวันอาทิตย์ หัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐบ้านเฮาครับผม ฝนตกแฮงมื้อคืน กบเขียดหลายครับ อึ่งก็หลาย ปลาโขงพุ้นน่ะ ฮ้องเต็มอยู่พุ้น เราบ่มีเวลาเท ครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ